อ่ะมาดูเส้นทางนะครับเส้น แยกระกาไปเส้นประโคนชัยนะฮะ วันนี้ก็ ขา ขาออกนะครับขาออก ก็ยังมีรถพอสมควรนะครับ ส่วนขาเข้าก็ ก็มีบ้างนะ คือตอนนี้ก็คือบางคนนะครับส่วนมากแล้วก็คืออ่าเข้ามาถึงแล้วนะครับ เข้ามาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ส่วนน้อยที่กำลังนะครับเข้า มาถึงนะครับ แต่ช่วงจังหวะ ช่วงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นการละเล่นแล้วนะครับเส้นนี้เป็นเส้นหลักนะครับสี่แยกระกา นะครับแยกระกาประโคนชัยนะเส้นนี้ วันนี้เรามี เก็บบรรยากาศนะครับ การวิ่งรถ เส้นนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตามมองมองดูแล้วก็เงียบนะฮะ นะครับรถสายหลักเงียบ เส้นแยกระกานะครับแยกระกาเอ่อประโคนชัยนะเส้นนี้ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะครับ จะมีรถก็แค่ รถ ที่จะวิ่งเล่นสงกรานต์นะครับ เป็นวันแรกนะฮะอาจวันแรกอาจจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ แต่ก็เมื่อกี้ผ่านมาในตัวเมือง นะครับตัวเมืองสุรินทร์นี่ก็คนคนเล่นเยอะเยอะอยู่นะฮะพอสมควร นะครับ แต่ สามวันนะครับเขาเล่นกันสามวัน นะวันสุดท้ายนะครับ จากปีที่แล้วนะครับสุรินทร์นี่โอ้โหจัดหนักแล้วครับวันสุดท้ายวันไหลเขาเรียกว่าวันไหล นะครับ บางพื้นที่ก็โอ้โห <laughs> หน้านี่มองไม่เห็นเลย แหมสองคนเมื่อกี้ครับ อ่าแถวนี้ก็ส่วนมากจะเล่นพวก สีดินสอพองนะฮะ ช่วงสงกรานต์เนี่ยโอ้ เขตสุรินทร์เนี่ยจะเล่นดินสอพองนะ เห็นตั้งขายเยอะแยะเลย ซึ่งเป็น เทศกาลที่สนุกสนานนะครับ สำหรับ เทศกาลสงกรานต์สุรินทร์หรือว่าทุกที่นะครับ ซึ่งมีมานมนานนะฮะ ข้างหน้านี้จะเป็น ทางเข้าห้วยระไซนะครับเส้นนี้ ทางเข้าห้วยระไซนะฮะ แหล่งท่องเที่ยว นะครับ เส้นทางรถเข้ากำลังเลี้ยวเข้า มีสอพองขายด้วยครับ นะครับ เส้นเนี้ย ราคา นี่วัยรุ่นจะเยอะหน่อยนะครับอาจจะเข้าไปเที่ยวที่ ห้วยระไซกันนะครับ ผมคิดว่าคนน่าจะเยอะนะที่ห้วยระไซนะ เก็บบรรยากาศวันที่ สิบสาม เมษายนครับ การเดินทางนะครับวันนี้ก็ ไปธุระนะ นะครับ ข้างทางก็จะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี ผู้คนขึ้นรถนะครับคนที่จะไปเล่นสงกรานต์นะครับ ขึ้นรถเต็มเลยนะครับ เต็มรถแล้วก็น่าจะเข้าไปที่ห้วยระไซแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ กลุ่มที่เขาจะเล่นกันนะครับ บางเจ้าก็พาลูกหลานเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ยเห็นไหมครับ เล่นอยู่หน้าบ้าน แถวนี้น่าไปห้วยละไซมากกว่านะครับ เป็นแหล่งน้ำแหล่งเล่นเลยแหล่งท่องเที่ยวครับ เขตจังหวัดสุรินทร์นี่ก็แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะ บรรยากาศก็ร้อนนะฮะช่วงกลางวันนะครับ คือคนเอ่อยังเล่นน้อยอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่าจะเป็นวันแรกไหมฮะสำหรับอ่า บ้านนอกนะครับน่าจะเป็นวันแรก อันตรายครับข้ามแบบนี้ ทำที่ข้าม ทาง นะโดยที่ไม่ไปตรงที่กลับรถนะครับอันตรายมาก ช่วงรถวิ่งเยอะนะครับอันตราย ส่วนมากก็จะเป็นการเล่นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเด็กๆแล้วก็ ผู้ใหญ่ก็ส่วนมากจะ มาดูแลมาคุม ในการละเล่นนะครับแต่ละคน นะครับแต่ละกลุ่มกลัว นะครับลูกหลานนะครับจะมีอันตรายก็ มาคุมกันนะฮะ นี่ครับขี่รถเล่นเนี่ยลูกหลานอยู่ด้านหลังเนี่ยอันตรายครับ ว่า ต้องขับไปเรื่อยๆค่อยๆครับเจอพื้นที่เล่นต้องจอดนะ ถ้าเราขับเรื่อยๆในการสาดน้ำในสาดแรงถ้าสาดแรง มันอันตรายเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศเส้นนี้ครับโอ้โห โอ้ ควายเดินกลางถนนเลยครับ ควายเนี่ยเดินกลางถนนเลยฮะอันตรายมากนะครับขาเข้านะ เออ นี่ครับ พูดถึงควายก็คิดถึงตอนอที่มีคนหนึ่งลงคลิปนะ สิอยู่เส้น สลักไตอยู่เส้น สังขะเนี่ยนะครับลงคลิปไม่กี่วันก็มี เกิดอุบัติเหตุนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ